ก็จะมารีวิวแอพพลิเคชันสำหรับ สวัสดีครับพบกับผมมีน บี ที Channel นะครับ
Okay.
วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแอพพลิเคชัน
Okay.
สำหรับคนที่ชอบเที่ยวนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราไปชมคลิปกันเลยบาย แอปนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ไปเที่ยวนะครับ แล้วก็เจอฝนเจอพายุนะครับ แอปนี้หมดห่วงเลยนะฮะ นี่ชื่อแอปว่า Windy นะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นข้างๆนี้นะครับผม นี่นะครับ ผมก็จะเข้าไปในตัวแอป เดี๋ยวผมจะขึ้นข้างๆนะครับ เป็นแอป Windy นะครับผม แป๊บหนึ่ง Capture โอเค นี่ครับ เข้ามาแล้ว ก็จะเจอตัวนี้เลยนะครับ อนุญาตพื้นที่นะฮะ เป็นเขาเรียกว่ายังไงล่ะ เป็นหมุดที่เราอยู่นะฮะ ปากบารานะครับ นี่ก็คือเป็นบ้านผมเอง <laughs> นี่นี่ก็จะเป็นทิศทางลม ก็จะขึ้นไปตะวันตกนะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นกรุงเทพประเทศไทยนะ กรุงเทพ นี่ครับ มันก็จะบอกแบบเรียลไทม์เลยนะฮะ นี่ครับ กด play ไปนะครับ เดี๋ยวผมลองแบบซูมเข้าไปนะฮะ ซูมครับ ซูม ซูมแล้ว ซูมแล้ว นี่ครับ อ่าวเมาะแล่ <laughs> บ้านไทรใหญ่ นี่ปากบาลา ที่ผมอยู่ นี่ครับ แล้วก็จะดูเรดาร์สภาพอากาศดาวเทียมได้หมด นี่ มันก็จะให้เห็นเลยนะครับ นี่ครับ เมฆเราอยู่ไหน นี่นะครับ ก็จะมาสามารถเลือกได้หมดเลย ดาวเทียม ดูแบบดาวเทียมนะฮะ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเมฆแบบเห็นหมดทั้งเอเชีย นี่นะครับ ใครแบบชอบหมดไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ นี่ครับ สามารถกดหัวใจได้ นี่ครับ เพิ่มเป็นรายการโปรด สามารถล็อกอินได้นะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นองศานะฮะ ยี่สิบหก องศา ตอนนี้ฝนกำลังลงอยู่นะครับ อ่า ลมนะครับ อยู่ที่ สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช่ไหม อ่า นี่ก็จะเป็นวันพุธวันนี้นะฮะ อากาศวันนี้นะครับ นี่ ก็จะบอกได้หมดเลย น้ำขึ้นตอนไหนนะครับ พระอาทิตย์ลงกี่โมงนะครับ ทิศทางลม ฝนนะครับ ชั่วโมงนะฮะ นี่ ทิศทางลมประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ ตัวช่วยนะครับผม ก่อนออกจากบ้าน เราก็สามารถเช็คอากาศได้เลยนะครับ ตอนนี้บางพื้นที่ก็ฝนกำลังตกอยู่นะฮะ นี่ เราก็สามารถตั้งค่าได้อีก อันนี้ล็อกอินเนี่ยน่าจะเป็นแบบพรีเมียม พรีเมียร์ พรีเมียมนะครับ ก็สามารถเสียตังค์ได้ ก็จะมีทิศทางลมฝนฟ้า อุณหภูมิก้อนเมฆ และก็คลื่น คุณภาพอากาศ หาดู พี เอ็ม ได้นะ ฝุ่นอะไรประมาณนี้ ดูได้หมดนะครับ แอปนี้ก็ประมาณนี้เลย ใครแบบเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ พี่ๆ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับ ดูลมหน่อย ลม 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 นี่ มาแล้ว นี่ครับ ลมก็กำลังพัดไปอยู่ที่ตะวันตก ประเทศไทยนะครับ ฝั่งอันดามันตอนนี้ฝนก็กำลังตกอยู่นะฮะ สตูล สตูล <laughs> นะครับ ดูคลื่นได้อีก นี่ คลื่นครับ คลื่น คลื่นพายุ อ๋อ เนี่ยกำลังซัดเข้าหาฝั่ง ฝั่งนะฮะ อันดามัน คลื่นนะฮะ ดูได้หมดเลยนะครับผม เมฆก็ดูได้ นี่ ดูได้แบบละเอียดนะฮะ แต่ถ้าเป็นละเอียดไปอีกก็สมัครเป็นพรีเมียมนะครับ ผมแนะนำนะครับ แอปนี้นะ เขาไม่ได้จ่ายนะฮะ ผมแค่แนะนำนะฮะ ผมเห็นเขาแบบใช้กันเยอะ นี่ก็จะมีโหมดติดตามพายุเฮอริเคน ก็มีด้วยนะครับ นี่ ดูได้หมดเลย ดูได้ทั้งโลกเลยนะฮะ วันเสาร์นะครับ นี่ ที่เป็นวงๆนี้ก็คือกำลังเข้านะครับ เฮอริเคนอยู่ในแบบ ครับ ประมาณนี้เลย โห ติดตามได้หมดเลยนะครับ สภาพอากาศ ก็ละเอียดอยู่นะครับ ผมแนะนำเลยแอป Windy นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แอปนี้ ผมมารีวิว แบบคร่าวๆนะฮะ พี่ๆก็พี่ๆน้องๆ คนไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อยากให้ทำคลิปไหนก็คอมเมนต์ นะครับ โอเค โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็มาแนะนำแอปพลิเคชัน ก่อนออกจากบ้านเราต้องดูสภาพอากาศกันก่อนนะครับ ผมแนะนำเลยแอป Windy เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นชื่อ สามารถโหลดได้ทั้ง Android น่าจะ iOS น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวผมขอดูแบบนึง Windy Windy ครับ Windy iOS Windy
A few minutes later.
อ๋อ iOS ก็มีครับผม Windy นี่ นะครับ สามารถไปโหลดกันได้ทั้ง iOS และ Android นะฮะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ อยากให้ผมทำคลิปแบบไหน กินอะไรทำอะไร ก็คอมเมนต์ลงด้านล่างนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะไปเที่ยวที่ไหน กินอะไรนะฮะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฝันดีครับ นี่ผม อัดวิดีโอตอน สองทุ่ม ใช่ไหม เห็นไหม บ๊ายบายครับผม ฝันดีครับ I love you.